มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันจะปวดเต้นตุบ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 เลย
ืม อ๋อ
เวลามันปวดนะ
ค่ะ ทรมานมากไหมคะ
มันทรมานมาก
อ
โอ้ทืรมานคิดว่ายังไงก็คง
มค่ะ
คงจะหายาก คือทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าเออลอง
ค่ะ
เห็นว่าเออมันมันเหมือนกับ ที่เราเป็น คือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็
อืม ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้น ก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นอยู่
อ๋อ หมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมคะ
เราเลยตัดสินใจ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมาก
พอ
ค่ะ
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงไอ้ยา
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลย
อืม อาการที่เคยเป็นอยู่วูบเวียนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คือ
หายเลยเป็นคน
อ๋อ
ปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม
โกหกใครไม่เป็น
อืม
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลย
อืม หลังจากที่เราทานไปแล้ว
อืม
สิบ เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้า ถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มีใช่
ปกติเลย
มี มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สัก สิบ คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม สิบ เลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะ
เต็มสิบ
คุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ แลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมด เราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
สิบวันรู้เรื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ
หลังทานแล้วอาการที่ว่า วูบเวียนหัวหรือไม่กระทั่งปวดหัวค่ะ มันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อ นะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมี อ่า มีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ
อ่า ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนนี่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ
อาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกเนี้ยจะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
รู้สึกว่าสัมในสัมผัสผลลัพธ์ได้
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ ค่ะ หูหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งเพ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกินสิบเลย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยเนี่ยค่ะถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห มีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลย
ครับ
ถ้ามีคะแนนนะคะ ให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณให้เท่าไหร่ดีคะ
เต็มสิบเลยค่ะ
สุดยอดเลย ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ เต็มสิบคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยเลยค่ะ เคโอ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
เยี่ยมมาก
ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด แอล ดี แอล หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม เอช ดี แอล หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจาก krill oil ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือ มีฤทธิ์เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามิน อี ถึง ห้า เท่า แอล-อาร์จินีน สารสกัดจากสไปรูลิน่า สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เพจศูนย์จำหน่าย เค โอ คุณปุ๊กนะคะผลิตภัณฑ์นะคะ น้องใหม่มาแรงตัวนี้เลยนะคะ เค โอ ตัวนี้นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องนะคะ แก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันเดินโคลงเคลงมึนงง ตึงคอบ่าไหล่นะคะ ตอนนี้นะคะที่ปุ๊กได้ออกสื่อไปนะคะเรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมากๆ ดีแค่ไหนมาดูกับออเดอร์กันเลยนะคะ นี่คือ สินค้าที่เราจะแพ็คเตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีลูกค้าเก่าที่สั่งซ้ำต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้ดีมากๆนะคะ ดีมากจนกระทั่งลูกค้าเก่าเนี่ยเรียกได้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ในการสั่งซ้ำนะคะ แล้วก็เวลาที่สั่งกลับมาสั่งเนี่ยก็จะสั่งแบบเซตใหญ่ๆกันเลยนะคะเนี่ยนะคะที่เป็นของใหญ่ๆก็เป็นเซตใหญ่นะคะ ก็ตัว เค โอ ตัวนี้เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโรคประจำตัวทานได้นะคะ เป็นสารสกัดแบบแคปซูลทานง่ายนะคะ เค โอ นะคะ การทำงานของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยนะคะ ก็คือทำงานเนี่ยจะไปช่วยสลายไขมันที่เกาะติดบริเวณผนังหลอดเลือดนะคะ ช่วยขยายหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มนะคะ ทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยดีแล้วก็ไหลเวียนได้ดีนะคะ ฉะนั้นนะคะ ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ก็อย่าชะล่าใจ เพราะว่า อาการดังกล่าวเนี่ยนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ ให้ไขมันไปเกาะติดบริเวณผนังหลอดเลือดมากๆเนี่ย มันจะทำให้หลอดเลือดเราจะแคบลงแคบลงนะคะ เมื่อหลอดเลือดแคบลงเลือดไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงได้นะคะ ก็ทำให้เกิดอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเกิดขึ้นนะคะ อันตรายมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะ เส้นเลือดจะค่อยๆตีบลงตีบลงนะคะ เมื่อตีบลงนะคะ เส้นเลือดสมองแตกตีบตันนะคะ เราไปถึงวันนั้นแน่นอนนะคะ อย่าปล่อยให้ถึงวันนั้นเนาะ เรามีตัวช่วยที่ดีมากๆเลย เค โอ นะคะ แล้วก็กระแสตอบรับ หลายคนที่ติดตามช่องบุ๊กอยู่ก็จะเห็นว่าบุ๊กนะคะออกสื่อลูกค้าตัวจริงเสียงจริงทั้งนั้นเลย ใครที่เป็นอยู่นะคะ บอกได้เลยว่าให้สั่งได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กินก่อนก็หายปวดก่อน กินก่อนก็ได้สุขภาพก่อนแค่นั้นเองไม่ต้องลังเลแล้ว โทรหาบุ๊กนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ก็ เบอร์บุ๊กนะคะมี ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ สาม แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก และ ศูนย์ เก้า ห้า นะคะ เก้า สอง ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ โทรมาตอนนี้บุ๊กมีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย